สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ที่
ถ้ามันอ่อนจังหน่อยมันสิแก่
เนี่ย
น่าอีตูแม่อยู่ข้างนอกเอาใส่ไว้ผู้อื่นซะ
ตลาดบ้านโคกศรีนะครับ เรามาหาดูเห็ด
จังหน่อยแก่เด้จังหน่อยนี่
นี่
แม่นค่ะบ่ฟ้าว
กำลังอ่อน
เธออันนี้เขาเรียกเห็ดอะไร
ไปเฮ็ด
เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า
เห็ดผึ้งเห็ดตับเต่า
เห็ดผึ้งนะเห็ดตับเต่าขึ้นอยู่
คนอีสานเรียกเห็ดผึ้ง
จังหน่อยนี่แก่ค่ะมันนั่นซื้อไป
ริมเขายานาง
อันหนึ่งแล้วก็อัด
ตับเต่ากิโลเท่าไหร่ครับ
น้ำแล้วเขาก็มากิน
สามร้อยจ้า
สามร้อยครับ
มื้อละสามร้อย
อันนี้เป็นเห็ด
รอบก่อนจนแก่
อันนี้เห็ดอะไรเธอ
เห็ดเพาะ
เห็ดเผาะอ๋อ
เห็ดเผาะ
นี่ไงเนี่ย
โอ้
คนมาซื้อเห็ด
อุ๊ยผักหวาน
สามร้อยเหมือนกันครับ
ร้อยห้า
มีผักหวานด้วยว้าว
ผักหวานถุงเท่าไหร่ค่ะ
ยี่สิบ
โอนได้บ่ค่ะ
ว้าว
โอนได้ค่ะ
แหมบ่มีเงินสด ผักหวานเอาถุงเดียวพอไหม
แต่อย่าหลอกแม่ค้านะเมื่อวาน
สองสองสอง
แก่
แม่ค้าก็โดน
เอาทำไมเป็นอย่างนั้น
โดนพันกว่าบาทไม่ได้ตังค์เล้ย
เอ ยต้องเช็คสิว่าเข้าหรือไม่เข้า
อันนี้ยี่สิบบ่ค่ะ
เช็คไม่ได้เหรอ
เมียนบางทีมันไม่มันไม่มีแอป
โอ้ต้องด
อืมี บ่ตัวดอก
แม่ค้าขายทั้งวันไม่ได้กำไรเลยเมื่อวาน
สงสารแม่ค้ามากเลยครับเจอไปพันกว่าบาท
เอาสาม เอาสามร้อยเอาสามถุงห้าสิบ
ก็ล่างมันก็มีดิน
เอาเลยครับ
เขาก็เลยล้างให้เรียบร้อยไปแก่เลย
เพิ่นซื้อฟรีไปบ่
เอามาเขาก็เกลือขี้ดินมาเนาะ
บอ อันนี้เป็นแบบนี้
ซื้อเลยค่ะอ่อนดีคืออย่างนี้
เราก็เลยมาล้างขาย
เหรอ นี่ครับ
ไม่ผิดหวังเลย
อ่าไม่ผิดหวังนะครับ คนคนชอบกิน
ล่างเศร้าอยู่นี่อยู่ในถาด
ปกติผมไม่ชอบกินพอดีไปวันนั้น ซื้อไปโอ้โหอร่อยเฉยเลย
ถ้าเขาซื้ออันนั้นมันสิหนัก
ซื้อที่ไหน
ตรง
มันมีดิน
ตรงนี้ไหม
นี้ใช่ไหม
ซื้ออยู่นี่แต่ว่าคนละ
ถาดร้อยแปดสิบ
แหม
ร้านคนละร้าน
นี่
รับประกันครับแม่ค้าเนี่ย
ร้านนี้ยิ่งอร่อย
ร้านนี้อร่อยเอาเอาสองถุงเลยค่ะกินไปก็ได้
แนะนำมาเลย ที่บ้านโคกศรีนะครับ
ร้อยห้าสิบเป็นโลสามร้อยจ้า
บ้านโคกศรี อำเภออะไรนี่เธอ
ล้างให้เรียบร้อย
ยางตลาดค่ะ
อำเภอยางตลาดนะครับ
อันนี้เดี๋ยวหกหกร้อยห้าสิบ
ตลาด
ต้องลดพิเศษด้วยค่ะว่าแม่
โอเค
เท่าไหร่หกร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
พร้อมเพย์บอกค่ะหรือว่าอย่าง
ออมสิน
ออมสินธนาคารออมสินเนี่ยโอ้
ว้าว
เนี่ย
อืม
จะนอกกันทางอ้อมเลย
เป็นยังไง
มาจากไหนนักเลงจริง
สามร้อยล่างพร้อมเรียบร้อย
ตลาดเทศบาลโคกศรี
เออสาว
สดๆ
เลข
โคกศรีเดี๋ยวจะไปลง
เลย
YouTube นะครับ
อ่า
จ้า
คนหลังใหม่ๆเลยค่ะ
มีช่วงนี้มีตลอดใช่ไหม
มีตลอดจ้า
อะไรป่ะแม่
ครับโลสามร้อยอันนี้ก็สามร้อยเหมือนกัน
แม่นจ้ะ
จังหน่อยก็เห็นละโงกออก
ศูนย์สองศูนย์
โอ้อยากกินเห็ดละโงก
สามห้าศูนย์
โอเคนี่ครับ
หกห้า
ตลาดเทศบาล โคกศรีนะครับติดริมทาง มีทั้ง อ่าของป่าของหวานของคาวทุกอย่างครับ
กินเลย
โลละสามร้อย การันตีอ่อน
หาหนออะไรวะ
หกร้อย
เอาแม่ค้าดูดีๆนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวซวยอีกขาดทุนย่อยยับ
ไม่เจอสามสี่ครั้งแล้ว
อืมนั่นแหละ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้น
บางเทื่อคนหุ่มบางเสียค่ะเราไม่ได้นี่
เราเอาเราแม่จริงๆ ถ้าเราเอามือถือมาด้วย มันก็จะขึ้นติ้ง
บออยู่นี่มันโทรศัพท์มันอันนี้มันได้ผูก
ไม่ได้ผูกไม่ได้ผูกกับแอปไง
อ๋อ ไม่ได้ผูกแอป
ตอนที่เขาอันนี้หลายๆก็เลยเอาออก
อ๋อ
ยานมันดูดเงินไปยังไง
<laughs> โอ้ไม่ไม่ดูดหรอก โอเคครับไป
ตัว
อ่าอาหารเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ได้ไม่กี่กิโลครับ
สอง
เมียน
สองกิโล
จริงๆเราซื้อทีละกิโลก็ได้สะสมไว้ก็ได้นะ
สะสมครับตรงนี้ของหวานเต็มเลย
เอาอะไรเอาหงอาหารไหม
ดูไปดูอย่างอื่นหน่อยปะ อืมอันนี้ปลาอะไรปลาเขื่อนนะนี่ ปลาเขื่อนลำปาว
ไข่บอ ช่วงนี้ปลามันไข่เหรอ
รอ ไปเรื่อยๆ
เพื่อนจ้าบักแล้วค่ะ ปลาเขื่อนปลา
ปลาเขื่อนลำปาวอันนี้อันนี้ไข่มันแล้วนี่
ไข่
อื
ไข่ปลาค่ะไข่
ม
ไป
กล้องหมด
ว้าว
อืมกล้องเบิดเลยได้ใส่ถุง
ไปแล้ว
คือยานางแน่
ไปละ ฮะ นี่กับข้าวร้านนี้อร่อยนะครับนี่พี่เสื้อแดงนี่ มาตรฐานสากล ว้าว อยากกินต้มปลาเหรอ อันนี้หมกไส้หนอใส่หมกหมูใส่หน่อไม้นะครับ
จ้า
ปลาตะเคียนเพียน ป้าให้ดู เราจะกินอะไรอีก
ลูกมีอะไรกินลูกได้อะไรกิน
ยังเลย ไปดูปลาตรงนู้นไป ว้าวอยากกินอันนี้นี่
มีเงินสดไหมโอนได้บ้างค่ะ
ต้มไส้มะพร้าวค่ะโอนได้ค่ะ
อืมน่ารัก
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทแม่ค้าก็น่ารักนะครับ
อันนี้อันนี้สามสิบบาทป่ะค่ะ
อันละยี่สิบค่ะ
อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบไป
ขอบคุณค่ะ
นี่ ข้าวต้มหัวงอกนะครับ
ต้มหัวงอก
หัวงอกครับ
เพื่อนคือกันอยู่
เป็นเหมือนกัน ของหวานเนี่ยถูกๆสิบบาทยี่สิบบาทครับ
ค่ะยี่สิบค่ะ
แม่ค้าที่โคกศรีนะครับ